วันนี้มาพบกับ Samsung Galaxy S25 Series จะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าใช้กันบ้าง จะสมกับคำล่ำลือดังสโลแกนที่ว่า สั่งงานด้วยเสียง ตัดเสียงรบกวน แล้วชวนเพื่อนมาถ่ายเบสเฟสหรือไม่ เดี๋ยวตามนาทีมาดูกันเลยครับ เป็นเหมือนกันไหมครับผมเวลาไปเที่ยวอะครับผมไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี หรือว่าหาร้านอาหารอร่อยๆสักร้าน มันช่างยากซะเหลือเกิน แต่นี่เลยครับผมนะที่มีฟังก์ชันดีๆมาแนะนำครับผมนั่นก็คือการสั่งงานด้วยเสียง หรือว่าตัวแอป Gemini นะครับผมแค่ลูกค้ากดปุ่ม power ค้างไว้ แล้วก็ป้อนคำสั่งด้วยเสียงคือได้เลยครับผมเดี๋ยวนะที่จะสาธิตให้ดูนะครับ ช่วยหาสถานที่เที่ยวที่น่าเที่ยวในหัวหิน 5 อันดับ พร้อมแนบแผนที่ให้กับฉันหน่อย ขึ้นมาแล้วครับผม สถานที่เที่ยวครับผมพร้อมแผนที่ขึ้นมาเลยครับ 5 อันดับนะครับผมและ แต่ถ้าเราอยากรู้ร้านอาหารล่ะ รบกวนหาร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในหัวหิน สัก 5 ร้านพร้อมแนบแผนที่ให้กับฉันหน่อย มาแล้วครับผมร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในหัวหินที่น่าทานนะครับ พร้อมกับแผนที่ครับผมแค่ลูกค้ากดจิ้มลิงก์เข้าไปนะครับผมสามารถดูแผนที่แล้วก็รีวิวได้ด้วยครับผมเป็นไงบ้างครับผมตัวผู้ช่วยส่วนตัวเนี้ยครับผมสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นเลยใช่ไหมล่ะครับ ใส่คอนเทนต์อย่างเราเวลาไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องถ่ายวิดีโอรีวิวกันด้วยใช่ไหมล่ะครับผมแต่ทำยังไงได้ล่ะเวลาถ่ายวิดีโอทั้งทีเสียงเราไม่ชัดเจนเลยมีทั้งเสียงคนเสียงรบกวนเต็มไปหมดเลยครับผมแต่ว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะว่า Samsung Galaxy S25 ของเรามีฟังก์ชัน Audio Eraser หรือว่าการตัดเสียงรบกวนครับผมสามารถตัดเสียงได้ถึง 6 เสียงเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงคน เสียงลม เสียงรบกวน เสียงฝูงชน เสียงธรรมชาติ แล้วก็เสียงเพลงนะครับผม อย่างเช่นเลยครับผมเนี่ยอะไปเที่ยวเยาวราชใช่ไหมครับผมทำวิดีโอถ่ายคอนเทนต์ครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอเนี้ยครับผม มีทั้งเสียงเราแล้วก็เสียงฝูงชนเต็มไปหมดเลย
เยาวราชนี่เล
แต่ว่าเราอยากได้เสียงเราอย่างเดียวทำยังไงล่ะครับผม
ย วันนี้เรากำลังจะหาปลาหมึกนะคะแล้วก็
อย่างแรกเลยครับ
ทุเรียนกินนะคะแล้วก็
กดไปที่ตัว AI ครับผม แล้วเราให้ AI ประมวลผลวิดีโอเราสักครู่นะครับ อย่างอันนี้เราอยากได้เสียงพากย์เราชัดเจนเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน
มีเสียงเพลงไม่ต้องการ
หูฉลามคือน่ากินมาก
กดปิดได้เลยครับ
โอ้ยแซ่บเวอร์
เสียงลมไม่ต้องการปิดเลย
ผัดได้จึ้งมากค่ะ
เสียงฝูงชนครับ ไม่ต้องการปิดได้เลย
ลูกค้าเยอะมากนะร้านเนี้ย
แค่นี้เราก็จะได้เสียงพากย์ของเราได้ชัดเจนครับผม
ลูกค้าเยอะมากแปลว่า อร่อยนะคะอุ้ยผัดแบบเลิศเลิศ
แต่ถ้าเราอยากได้เสียง ฝูงชนนะครับให้เป็นธรรมชาติหน่อยหนึ่งเราก็เปิดขึ้นมาได้ครับผม
สวยมาก น่ากินมากทุกคนแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังตามหาเพราะเรากำลังตามหา
หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นวิดีโอเพียวๆเลยไม่อยากได้เสียงคน
ปลาหมึก
ก็ปิดได้เลยครับผมอย่างนี้ครับ ก็จะมีเสียงธรรมชาติขึ้นมาให้เราได้ฟังกัน ตัวนี้ถ้าลูกค้าแก้ไขวิดีโอที่เป็นที่พึงพอใจแล้วครับผมลูกค้าก็สามารถกดบันทึกได้เลย และนำไฟล์วิดีโอไปลงอวดเพื่อนในโซเชียลสื่อต่างๆ ได้เลยครับ สายเซลฟี่อย่างเราๆอะครับผมเวลาไปเที่ยวกับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆครับผมก็ต้องถ่ายรูปกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับผมแต่ว่าเราถ่ายรูปมาครับผมทั้งวิวทั้งแสงนะสวยเหลือเกิน แต่ว่าเราดันหลับตาล่ะทำยังไงดี จะถ่ายใหม่ก็กลัวไม่เหมือนเดิมใช่ไหมนะครับผมแต่ว่านี่เลยนะที่มีฟังก์ชันดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือฟังก์ชันการถ่าย Best Face นะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ลูกค้าจะต้องเข้าไปเปิดฟังก์ชันก่อนนะครับผมเปิดยังไงอ่ะ ลูกค้าเข้าไปที่กล้องได้เลยครับผม มองมุมด้านบนนี้นะครับผมลูกค้าต้องกดเปิดก่อนนะครับ นั่นก็คือเป็นการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับผมถ้าเราเปิดแล้วจะขึ้นเป็นตัวสีเหลืองอย่างนี้นะครับผมถ้าลูกค้าไม่เปิดจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับผมแต่รูปที่ถ่ายมาแล้วเราดันหลับตาล่ะ เราจะแก้ไขยังไง ยกตัวอย่างรูปภาพรูปนี้เลยนะครับ ถ่ายกับเพื่อนแต่เราดันหลับตาหรือเพื่อนเราหลับตา เราจะแก้ไขยังไงเราแค่ปัดขึ้นได้เลยครับผม เลือกนี้ครับใบหน้าที่ดีที่สุดครับ ตัวฟังก์ชัน Best Face ตัวนี้ครับผมสามารถเปลี่ยนใบหน้าได้ถึงสูงสุดถึง 5 ใบหน้าเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ครับ เราต้องการเปลี่ยนใบหน้าเพื่อนคนนี้ให้ลืมตา ก็ลืมตาแล้วครับผมจากเมื่อกี้หลับตานี้เป็นลืมตาแล้วครับผม พอได้ใบหน้าของเพื่อนหรือว่าของเราที่พึงพอใจแล้วลูกค้าก็กดบันทึกได้เลย แล้วก็นำไฟล์ภาพไปลงสื่อโซเชียลอวดเพื่อนๆได้เลยครับผมโดยที่เราไม่ต้องถ่ายใหม่ครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดเป็นสาย healthy สายรักสุขภาพกันหรือว่าสายออกกำลังกายนะครับนาทีแนะนำตัวนี้เลย Samsung Galaxy Watch Ultra นะครับผมซึ่งตัวดีไซน์เขาพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัวเรือนนะครับทำมาจากไทเทเนียมนะครับผมแถมยังทนแรงกดดันน้ำทะเลได้ แล้วก็อุณหภูมิติดลบได้ด้วยนะครับผมตัวนี้แบตอึดได้ 100 ชั่วโมงหรือว่า 4 วันนะครับผมมาพร้อมกับตัว AI Energy Score ที่จะช่วยวิเคราะห์สุขภาพลูกค้าได้อย่างแม่นยำเลยครับ ทุกครั้งการผ่อนคลายและการออกกำลังกาย อยากหาหูฟังดีๆสักตัวเสียงเพราะๆกันสักตัวไหมครับผมนาทีแนะนำนี่เลย ตัว Buds 3 Pro ครับผมซึ่งตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับลำโพง 2 ทิศทางครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียงอัตโนมัติตามเสียงรอบตัว และสามารถฟังต่อเนื่องได้ยาวๆถึง 26 ชั่วโมงกันเลย แถมมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูดูแพงมากๆเลยครับผม และตัวก้านของหูฟังนะครับผมสามารถสัมผัสเพิ่มเสียงลดเสียงได้อีกด้วยครับผม เป็นไงบ้างล่ะครับผม ฟังก์ชันเจ๋งๆใน Samsung Galaxy S25 Series น่าใช้กันเลยใช่ไหมล่ะครับผม แต่ถ้าลูกค้าซื้อ Samsung Galaxy S25 วันนี้นาทีให้โปรโมชั่นดีๆไปเลยครับผมส่วนลด 4,000 บาท และยังไม่พอเท่านี้นะครับผมแถมยังได้สิทธิ์แลกซื้อตัว wearable ของเรา ไม่ว่าจะเป็นตัว Galaxy Watch หรือตัว Galaxy Buds นะครับผมได้รับส่วนลดไปเลย 25%ครับผมคุ้มมากๆเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อนาทีได้ Samsung Market Village หัวหินนะครับ